บรรยากาศแบบชิลๆแบบชนบท แบบบ้านๆเด้อทุกคนแบบบ้านๆอากาศชิลๆบรรยากาศ
ชิวๆแบบชนบทอีกแล้ว บ้านได้พี่น้องอยู่เลย
แดดแดด ไปแล้วนะ
อะไรไม่มองแง่นี้แหละ
ไปแล้วไปแล้ว
ด้วยอะไร หลักสายยางก่อน
สำบายดี สำบายดีสำบายดีสำบายดี สบายตลอดเลยทุกคนสบาย ผู้สำบายก็สำบายผู้บ่สำบายก็บ่สำบายเห็นอะไรแหละ
ผมงอกอยู่กับมี
ผู้งอกแงกก็มีผู้สบายก็สำบาย บ่ว่ากันเลยพี่น้องเอ้ยหน้าที่การงานเนาะบ่คือกันเนาะ
ไป
ไปยัง
หลักสายยางก่อน
มีหยังมากมายพี่น้อง นี่คืองานพี่น้องเอ้ยแขนในคอนี่บ่แม่นหยังเลยอันนี้นั่น ป้องกันสาร ย่านสารเข้าปอดว่าซั่นซะ บ่เซฟก็บ่ได้ได้พี่น้องเอ้ยอายุบ่ได้ยาวได้ มันต้องเซฟ นั่นน่ะ คือฟ้าคือฝนสิมาแถวบ้านมืดมาทางน่ะ ทางนี้ผัดแดดแจ้แดดแจ้ง อันนี้แหละคือการคืองานท่านผู้ชมเลย มีงานก็มีเงินไม่มีเงินก็ไม่มีงาน บ่เก็บในบ่เหล็กสายไฟนั่น เก็บสายไฟมาม้วนใส่แล้วเอาแต่มางุ้มไว้ตัว ย่านฝนมาแล้วอย่ามันถือกันมอเตอร์ บ่น่ะมันมืดมาได้พุ่น ไว้ใจบ่ได้เห็นแดดๆนั่นก็ได้ แม่นละบะ มานะมางุ้มไว้หินเต็งไว้คือเก่า บ่แล้ว เขาจะเป็นห่วงปลั๊กบ่ได้เขาจะบ่ได้ห่วงเครื่องพี่ได้ งุ้มไว้ โอเคเดี๋ยวงุ้มไปทางยาว เดี๋ยวก็สิเต็งไว้ หันเด้ ป้องกันล่ะมันบ่เข้าละว่าทางขานี่เนาะ ฮะ
เราบุฮีดอก
แม่นบ่ โอ้ ธรรมดาเนี่ยบ่คุ้มก็ได้แต่หาคุ้มไว้ก็ดี
ก็เหมือนกับหลักตัวอย่างเขาอ่อนนะ
ใช่เอาสายยางไปทางหลังน่ะบ่
ยางไปทั้งเราสี่เลย
โอ้เป็นข้างพุ่นนะ
ฝั่งจะลาบแล้ว
ก็ง่ายผู้เลี้ยง่ายตัวทางหลังหัวแล้วไป
นั่นเหรอ
เสมอซะก่อนพาไปใช้ดิ
เนาะ
สูบยาคิดจัก2-3งอนจะไปก็ได้
โอ้
ใช้ได้น้ำกินก็บ่มีบาน
น้ำกินบ่ทันได้มีซัก น้ำไม่ออกแล้ว
ไม่ออกไปพุ่นเลย บ่ให้ญาติเพิ่นเห็นทางเคมีอันตรายนะ ถ้าเห็นนี่ออกยูทูบบ่ได้นะ เดี๋ยวเพิ่นแบนช่องอีก เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยฮ้อนพี่น้องเอ้ยฮ้อนฮ้อนกระสู่เฮ็ดได้แต่งานเนาะ ให้พี่น้องให้ท่านผู้ชม FC เบิ่งน้ำกันนี่ รอบๆเล้าไก่พี่น้องเอ้ย เวียกงานสรรสร้างแต่ละมื้อแต่ละวันก็สิประมาณนี้แหละ ไปขึ้นรถบ่ ไปส่งข่อยก่อนบ่ งานสรรสร้างพี่น้องเอ้ยหลังจากจับไก่แล้วกะ ล้างเหล้าล้างเฮียให้มันสะอาดสะอ้านไป เฮีย
เหี้ยปาก
ใส่ละกระแจหนึ่งน่ะ เออว่าเลยว่าเลยว่าเลย เอาเมื่อแต่คิมหลอกคือมีแนวขัน คิมหลอกกับบ้านนี่แหละ ไอ้ กับซาเล้งคู่ใจทุกคน ซาเล้งไปอย่างเดียว ท้องฟ้าสีคราม ปุ่นปุ่นนะเครื่องบินน้อยปุ่นปุ่นปุ่น อ่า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  โอ้ย ใช่เลย โอ้ยน้ำกินกันอยู่นี่อยู่นี่เบิดซองบ่นี่ ของไผอะน่ะ แล้วฝากไว้ให้คอยบ่
ฝากแล้วเราลืม
โอ้ กระเป๋มาเล่าไว้ให้คอย ยังหิวอยู่พอดี ปาด
เขาก็ให้หัวได้บุกคำบอกคำวัด
ไผบ่คำวัด
ว่าพื้นศาสนาพระเจ้า
ศาสนาพุทธฮะ
ก็ว่าถือพระเจ้าอ่ะ
โอ้ถือพระเจ้าไผจะไปถือพระเจ้านะ
วันชินบ่เฮ็ดเวียกนั่น วันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์บ่เฮ็ดเวียก โอ้ยว่าหยังก็ได้ไปสิเฮ็ดได้
แนวนั้นบ่ อ๋อท้องฟ้าสีครามงามหลายพี่น้องเอ้ย
อาจจะไปหาอยู่หากินแล้วปืด
โอ้
หาไว้ตั้งแต่วันเช้าบ่
เอาเลยเราเฮ็ด เขาอันนั้นใช่บ่
คันเขาพระเจ้าอะบักอ้ายเฮาว่าคันเฮาเมื่อกันเฮาเขาเฮาเฮ็ด ไปสิเฮ็ดได้วัดก็ลงบ่ได้ ไปหาอยู่หากินก็วันอาทิตย์ไปบ่ได้
อันนั้นมันแล้วแต่ความพอใจบ่ให้บังคับกันได้อันนั้นน่ะ
ได้เขาบังคับเขาว่าเฮาถือบ่ได้คันเฮาบ่ถือ ให้ถือ
เบาพื้นว่าเฮาสิตัดสินใจไปถือนำเขาหรือบ่ตัดมันอยู่นำเฮานี่
เฮาขี่พญาอ้ายเฮาให้เฮาเขา เฮ้ย เศร้าเบิดว่าซั่น
ก็ได้มันเช่าเนาะ
เออแม่นความมึงอยู่
พระเจ้าช่วย
พระเจ้า ถือพระเจ้าใครถือบ่ได้ก็เป็นบ้าเป็นบัด
ข้อยเคยเห็นโอ้พระเจ้า พระเจ้ามาโปรด
<laughs> เห็นแต่ในหนังเนาะ
นี่ได้เราตัดมา
หนัง
หืม
เป็น
บ่แก้โพดบ่
คือแบกมา
พังเบิ่งว่า ทำเป็นตาขาวกับสีขาวอยู่
<laughs> บาลี่เลย
พญาติกูหลายว่าขี่บักเลือง ตลก
ปาลีสันสกฤตอีกแล้วเจ้า
ตลกพอได้นานตายแน่ ยังอยากอยู่อยู่ ว่าเพิ่นอยากอยู่เนาะ อยู่ก็ทุกข์ยาก
กินบ่ว่าน้ำนี่
เอาได้น้ำเปล่า
กินแฮง น้ำยังไงนะ
น้ำโค้กนะ
น้ำโค้กเลย
โอ้ เฮาเบิดไปแฮง
เออ ทำไมน้องดีนะ ฮะ เดี๋ยวปอกเราลืม มันก็เป็นอาหารโอชะของข่อยนะ
รอบแลงแล้วนี่ มื้อแล้วนี่ กินข้าวกินแต่เที่ยง
พักกินน้ำเย็นทุกคนเอ้ย เอา
2 โมงปลายก็แล้ว
หัวเน่ากระดอกกระเดี่ย
เออ เจ้าลากสายยางก่อน
ถ้าเขาฮอดเหล้าสาม
พักยกพักเมื่อยก็มานั่งแวะกินน้ำ เซามีแฮงทุกคนเอ้ย
เหล้าที่สี่ แล้วก็ยังสี่เหล้าบาดนี้ อีก 4 มื้อ
ขอได้ใจห่าง คำเว้าอันใดบ่สุภาพบ่ม่วนหูก็อย่าว่ากันเด้อทุกคนเด้อ สำหรับท้ายสุดสุดท้ายก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนบัดพี่น้องเอ้ย เซาเมื่อยมีแฮงกินน้ำก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย